Hello สวัสดีนะครับผมอยู่กับสงกรานต์นะผมวันนี้ผู้ชมนะฮะเรามาอยู่ในเกมหนึ่งเกมยิงซอมบี้นั่นเองครับผมเนาะวันนี้อยู่กับปอนกับโอมนั่นเองนะฮะไปะมาเริ่มกันเลยเล่นด่านไหนดีเราเล่นด่านไหนดี
เอาด่านนี้ผมเล่นได้
โอม วันนั้นโอมสร้างนะโอมสร้างห้องเลยโอมสร้างห้องเลย
ด่านนี้ มันเอาผมได้ด่าน20อ่ะ
โอเคโอเคสร้างห้องเลยเดี๋ยวแบกเองเดี๋ยวพี่กับปอนแบกเองเพราะปืนพี่แรงโคตรๆเลย สร้างห้องเลยสร้าง นี่ โอ้
อันนี้ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนะเนี่ย
ครับผม มา โอเค นี่ฮะ โอ้ เป็นไงปืนพี่ เอาปอนอยู่ไหนอะ เอาปอนหาย เอาปอนหาย อะไรนะ
สูตรมันจำกัดพี่
อ๋อสวย ปอนหายอะปอนน่าจะหลุดอะปอนหลุดแฮะ ตอนต่อไป จะด่านบอสละตรงเนี้ยมันจะใกล้ด่านบอสละเร็วไหมล่ะ อ่ะเสียงแค่นี้พอละกันเสียงมันดังเกินไปนะผู้ชม เดี๋ยวจะคุยกับโอไม่รู้เรื่องเนาะเสียงมันดังมาก ด่านบอสละ ปอนหลุดเหรอเมื่อกี้ พิมพ์บอกหน่อยปอนหลุดใช่ไหม อ่ะ Elemental Zombie ซอมบี้ไฟ เนี่ยไหลเป็นน้ำระวังนะมันถ้าโจมตีมันเถื่อนมาก
พี่ผมว่ามันบางบางอ่ะ
ใช่ บางเหรอ
ก็แบบ
บางเหรอ
ใช่พี่
โอเค พี่อาจจะอัดเสียงยิงปืนไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะเสียงมันแบบมันลบมันดังมากอ่ะเอาจริงๆนะโอเคไหม
ผมยิงซอมบี้ฮะ
โอเค หัวมันอยู่ตรงไหนวะหัวมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันไม่มีหัวจริงๆอ่ะมันมีแต่หัวแบบต้นคออ่ะเรียบร้อยชนะละ
โอเคพี่
พี่ขอลดพี่ก็ต้องแต่พี่ต้องผมต้องลดเสียงลำโพงด้านนอกอ่ะนะฮะ แม่งดังจังเลย นี่ฮะ อ่ะ ไหนเอ่ยนี่ โอ้ Bullet Storm แพ้กระสุน infinity มันอะไรทีนี้ โอ้แม่งมันมากโอ้โห ต่อ
เออ
อยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค ต่อ
นี่เวลอะไรเนี่ยพี่
ฮะ
นี่เอาถึงเวลอะไรเนี่ย
พี่เป็นหลังคาร์บอยได้ละ
ทำอะไร
ฮะ
บอสต้องทำอะไร อุ๊ย
เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆอย่าอยู่นิ่งไอ้ skill เมื่อกี้ต้องเดินเรื่อยๆมันจะหลบได้ โดดกันเองก็โดดอันนี้ก็โดด โอ้โหยังจะโดดเต็มๆอยู่ นี่เป็นบอสที่พี่ยังไม่เคยเจอมาก่อนนั่นไงต้องฆ่าลูกน้องมันก่อนฆ่าลูกน้องมันก่อน แล้วก็ตีบอสเลย มันจริงๆเกมนี้ยิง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  ยิง ตายห่าเรียบร้อย
เอาระเบิดซ้ำ ซ้ำซ้ำ
โอเคโอเค มาได้อาวุธอะไรเอ่ย โอ้เรนโบว์แฮะ
พี่
ปืนเรนโบว์
ตีโคตรยากเลยนะไม่แน่ใจนะ
พี่เคยสองคนยังได้เลยพี่กับเพื่อนพี่อ่ะตีสองคนมันยังไหวเลย
ไม่เคยตีสองคนแล้วสองก็
นี่ ไหวอยู่แหละเพื่อนพี่เวลน้อยกว่านี้ยังตีไหวเลยโอม
เอาชีวิตระวังอย่าใช้เยอะนะ
ชีวิตนี่คือใช้ร่วมกันนะชีวิตพวกเนี้ย โอ้แม่งแรงมาก แรงอ่ะไม่ใช่ดิเสียงมันดัง นี่ไงนี่ไงมันหมุนมาก็หนีมันหมุนมาก็หลบ มันหมุนเสร็จแล้วมันจะปาดาวกระจาย
ไม่เวลกี่ ไม่เวลกี่
อ่ะซับลูกน้องมาฆ่าลูกน้องก่อน
ไอ้ตอนนี้ อะไรวะเนี่ย เรื่องอะไร
ฮะ
มันต้องภารกิจ อ๋อมีตกมากตอนมันเลเวลเอ้ยไม่ใช่มันเลือดเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ บอสเลือดอะไร
พี่อันนี้พี่เคยตีไหมเนี่ย
เคยตีพี่เคยชนะพี่เคยโซโล่ด้วยซ้ำ ตีมอนให้พี่ดีพี่จะเล็งบอสพี่จะเล็งบอส
โอ้
พี่เคยโซโล่อยู่แหละอันเนี้ย
มันได้แค่ ถ้าผมตีแล้วผมได้แค่100ของสมองเอง
ใช่ไม่มีโอกาส drop มีโอกาสถ้าได้สมองแล้วโอกาสครั้งต่อไปมันจะ drop อันนี้มันจะ drop ปืนอยู่ สมองมันสุ่มสัตว์เลี้ยงได้
ไม่ค่อยชอบอ่ะ ไม่ค่อยอยากไม่ชอบสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่สัตว์เลี้ยงมันค่อนข้างกาก นินจามันน่ารำคาญเลย
ยังไม่เออนินจานั่นรำคาญจริงลูกน้องมันน่ารำคาญกว่าบอสอีกอะลูกน้องมันเข้าใกล้เราง่ายมากอะ stage 2
โอ้
เก็บระเบิดไว้เก็บระเบิดไว้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ระเบิด นี่ไงนี่ไงอยู่ห้ามเหยียบโซนเส้นแดง
ผมเกลียด ไม่ไหนผมไม่ชอบอันเนี้ยมันอ่ะมันชอบไป
ใช่มันปาเร็วมากอะ
ไป
โอเคมันจะเสกเดี๋ยวมันจะเสกลูกน้องอ่ะ
ไม่ชอบลูกน้องที่สุดเลย
ปาระเบิดปาระเดี๋ยวคิดลูกน้องพี่ดีพี่จะฆ่าบอสพี่จะตีบอส มันจะตายห่าละ
ตายซะไอ้บอสโง่
ตายครับผมบอสตีบอสเดี้ยงฮะ
อยากค้ำเลย
เรียบร้อย mission complete ได้สมองแน่ๆนั่นไง
โอ้ผมไม่ปืนเลยผมก็ปืน ที่มันอะไรนะฝั่งเดียว
เดี๋ยวก็รู้ เป็นด่านบอสอะเป็น raid บอส
โอ้ ตัวอะไร
เป็นซอมบี้ติดยา
โอ้มันวิ่งได้ด้วย
ใช่เอ้ยมันกระโดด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 หนีกระโดดให้ทัน
เอ้ย เพียงกับบอสเมื่อกี้
ใช่
แต่ รู้สึกว่าบอสนี้มันบางกว่านะ
อ๋อเหรอ
หรือว่าเท่ากันเนี่ย
พี่ว่าเท่ากันนะแต่ว่าจะเพียงแค่ skill มันเกรียนกว่าแค่นั้นแหละ
ไม่มันก็ cooldown อยู่พี่ก็เก็บก็ใช้เรื่อยๆก่อนก็ได้นะพี่
โอเค ถ้าจะอัปเกรดระเบิดกับไอ้ขวดยาเนี่ยต้องอัปเกรดในดันนะมันจะมีดันให้ลงอยู่
เกมนี้มีอะไรหลายอย่าง
ใช่ มันไม่ใช่เกมยิงซอมบี้โง่ๆนะ มันเป็นเกมแบบ มันเป็นเกม พี่โอยให้เป็นเกมยิงซอมบี้ที่ดีที่สุดเลย เอาจริงๆ อ่ะ stage 2
เออ
มันจะกระโดด2ครั้ง ระวังระวังระวัง ตาย
กระโดดรัวๆก็โอ้โหตายหมดเลย
ตายหมดเลยเหรอ แน่ลูกน้องมาละ ระวังระวังระวัง กระโดดกระโดดให้ทันกระโดดให้ทัน
โอ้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 
อือ
โอ้
มันก็จะกระโดดเอื้อ
โอ้
เอื้อ
โอ้ โอ้ผมจะตายเนี่ยผมจะตายแล้วผมจะตายโอเคผมตายแล้ว
เวลา4 ชีวิต
เอ้ยสี่ชีวิตตรงนี้
หรือ4ชีวิต hardcore มันจะขนาดไหนวะ
สวยละ
เฮ้ยบอสรู้สึกว่าบอสมันลอยพื้นนิดนึงว่ะความรู้สึกพี่นะมันลอยเหนือพื้นนิดนึง ดูดีดูดีมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดด
โอ้ ลูกน้องมันรุมผมเนี่ย
เออ ตายดิวะลูกน้องโง่
ผมกระโดดรัวๆเลยเนี่ย
โอเค
ผมจะไปกินข้าวผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่เนี่ย นี่เนี่ย ถ้ามันไม่มีเสียงปืนไม่ว่าพี่นะเพราะว่าเสียงปืนมันจะกลบเสียงโอมกับปอนอะโอเคไหม
โอเคพี่
มันเพราะว่าเสียงปืนมันดังมากอะแล้วแบบมันจะกลบเสียงคนคุยในดิสแน่แล้วมันอาจจะกลบเสียงพี่ด้วย
ไอพี่จะตายอ่ะผมก็จะตายอ่ะ
เอื้อ
เอ้ยเหลือ2 ชีวิตแล้ว
สวยแล้วไง
เอา
เอื้อไม่
โอ้
โอ้
ตาย อยากตายเยอะเหรอเนี่ย
เฮ้ยกระสุน infinity
เอ้ยลงบอสอย่างเดียวเลยลงบอสอย่างเดียวเลย
กระสุน infinity กระสุน infinity
เอากระสุนไปก่อนกระสุนไปก่อนเอาเลยเลยลงบอสอย่างเดียวเลยผมอ่ะ
ตัวพี่เกมว่ะ ตัวพี่เกมว่ะตอนนี้
ไม่สนใจละร้อนหนะผมแพ้บอสอย่างเดียว
ใช่ใช่กระสุน infinity ประทานให้เราแล้วตายโอ้ โอ้นึกว่าไม่นึกว่าแพ้นึกว่าจะแพ้แล้วใช่ไหม
ผมคิดว่าน่าจะชนะตลอดอ่ะ
อ๋อ แต่เมื่อกี้ถ้าไม่มีกระสุน
ตาย
infinity ไม่ได้อ่ะ โอ้
โอ้ผมไม่เชื่อ
magazine
ต้อง
บวก5 armor จะดีมากเลยผมบวก15แล้วอะ
พี่พี่พี่
เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณหนึ่งใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับ
subscribe ด้วยนะครับผมเนาะบอกเลยว่าเกมนี้บอกเลยว่ามันมากๆครับผมเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรค่ะยิงซอมบี้เท่านั้นครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับบอกเลยว่ามันจริงๆเนาะใช่ไหมโอม
ใช่พี่
โอเคโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ